ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
แต่ละคนต่างมีหนทางที่แตกต่างกันไป และมีความหมายอย่างมากมายในหัวใจ ต่างเสาะหาหนทาง มุ่งสู่จุดหมาย ที่ใจนั้นฝันใฝ่ ให้ได้สักวัน
แต่ยังมีอีกหนึ่งหนทางที่แตกต่างออกไป และมีความหมายในใจมากมายเช่นกัน พร้อมจะเลือกพระองค์ ให้เป็นผู้นำหนทางนิรันดร์สละชีวาเพื่ออาณาจักรสวรรค์ ทรงเลือกให้เราดูแลฝูงแกะของพระองค์ ให้เราเป็นนายชุมพระบาทที่แสนดี ตอบสนองเสียงเรียกด้วยความมั่นใจในรักที่มียอมพลีชีวิตเพื่องานของพระองค์ พระทรงเลือกให้เราดูแลฝูงแกะ
ของพระองค์
ให้เราเป็นนายชุนทบาล ที่แสนดี ตอบสนองเสียงเรียกด้วยความมั่นใจในรักที่มี ยอมพลีชีวิตเพื่องานของพระองค์ ยอมพลีชีวิตติดตาม พระองค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอน
ในรายการ
ซีนา
ซีนาปิ
ซีนาปิส
ปิส
สเมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่นำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้า เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าเมล็ด Sinapis เป็นเมล็ดผักที่เล็กที่สุดแต่เมื่อมันโตใหญ่มันกลับกลายเป็นผักที่ใหญ่จนนกในอากาศสามารถมาทำรังพักพิงอาศัยได้ เช่นเดียวกันเมื่อเราได้เจริญชีวิตตามพระวาจาของพระเจ้าเราได้ดึงดูดหลายคนให้ได้เข้ามาพึ่งพิงในองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับบทเพลงที่เราเพิ่งรับฟังผ่านไปเมื่อสักครู่นี้มีชื่อบทเพลงว่าพระทรงเลือก แม้ว่าบนหนทางในโลกนี้จะมีการเดินทางแตกต่างหลากหลายกันแต่เรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือพระเป็นเจ้านั้นทรงเรียกและเลือกเรา ให้เป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อความหวังและในความรักในพระองค์เพื่อจะได้รวมกันเป็นประชากรเดียวกันในพระองค์ สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ พระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใครซีโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต
พี่น้องครับวันอาทิตย์นี้สามกรกฎาคมนะครับสมโภชนบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สิบสองข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดครับ
คุณพ่อและพี่น้องทุกท่านครับ ในวันนี้สมโภชนักบุญเปโตรและนักบุญเปาโลอัครสาวก บทอ่านที่หนึ่งมาจากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ด ในช่วงเริ่มต้นของบทอ่านได้กล่าวว่า ในช่วงเวลานั้นกษัตริย์เฮโรดได้เบียดเบียนสมาชิกของพระศาสนาจักร ทุกท่านครับ กษัตริย์เฮโรดองค์นี้คือกษัตริย์เฮโรดอากริปปาที่หนึ่ง ซึ่งเป็นคนละคนกับกษัตริย์เฮโรดในเรื่องพระทรมานของพระเยซูเจ้านะครับ ซึ่งกษัตริย์เฮโรดอากริปปานี้ เป็นหลานของกษัตริย์เฮโรดอันติปัสในเรื่องพระทรมานของพระเยซูเจ้า การเบียดเบียนและความไม่พอใจมีอยู่ทั่วไป ตั้งแต่ในสมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถ้าหากไม่มีเราก็จะไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับบรรดาท่านที่เข้มแข็งเหล่านี้ เราก็คงจะไม่มีบรรดามิชชันนารีหรือบรรดามรณสักขีดังที่เราได้พบได้ทราบในปัจจุบันหรอกครับ จากข้อความในบทอ่าน เปโตรอัครสาวกของพระเยซูเจ้าได้ถูกจับกุม ถึงแม้ว่าจะถูกจับกุมอย่างแน่นหนา จนต้องนอนหลับอยู่ระหว่างทหารสองคน ได้มีโซ่มามัดหรือจับไว้ด้วย แต่สุดท้ายแล้ว ผ่านทางทูตสวรรค์ เปโตรก็สามารถหลุดพ้นจากการถูกจับกุมไว้ได้ และเช่นเดียวกัน เขาก็ได้ไปปฏิบัติงานในการเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าต่อและการประกาศข่าวดีต่อเนื่องสืบไป ขอให้พวกเราแต่ละคนได้เป็นคริสตชนที่เข้มแข็งเหมือนกับเปโตรอัครสาวก ซึ่งเราได้เห็นส่วนหนึ่งจากตัวอย่างในชีวิตของท่านทางบทอ่านที่หนึ่งซึ่งเราได้ฟัง
บทอ่านที่สองจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่สอง บทที่สี่ข้อที่หกถึงแปดและสิบเจ็ดถึงสิบแปดครับ
นักบุญเปาโลอัครสาวกได้เขียนจดหมายถึงทิโมธีนะครับ ซึ่งทิโมธีนั้นได้รับความเชื่อจากเปาโลนะครับ แล้วก็เปาโลก็ได้เชิญท่านให้ร่วมเดินทางไปประกาศข่าวดีกับท่านด้วย ดังนั้นทิโมธีจึงเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้ร่วมในการประกาศข่าวดีกับท่านนักบุญเปาโลนะครับสำหรับบทอ่านนี้เป็นบทอ่านที่เป็นการเขียนจดหมายอำลานะครับ ว่าท่านนั้นได้ติดคุกที่กรุงโรมนะครับ แล้วก็ท่านก็คงรู้ชะตากรรมของท่านเองนะครับ ว่าอีกไม่นานท่านก็คงจะต้องถวายชีวิตเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าแล้ว ผมชอบนะครับที่ท่านพูดว่าข้าพเจ้ากำลังจะถูกถวายเป็นเครื่องบูชาแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราพูดถึงการถวายเครื่องบูชาเราก็มักจะคิดถึงพิธีกรรมหรืออะไรภายนอกนะครับ แต่การถวายเครื่องบูชาในชีวิตของท่านก็คือการดำเนินชีวิต แม้ได้รับการเบียดเบียนหรือได้รับความทุกข์ยากลำบาก แต่ในนี้ก็บอกต่อนะครับว่าท่านก็ได้ต่อสู้แล้วก็วิ่งมาถึงเส้นชัยและรักษาความเชื่อ อันนี้คือเครื่องบูชาสำหรับท่านนักบุญเปาโลนะครับ เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตจริงๆ ไม่ใช่แค่การไปร่วมในพิธีกรรมแล้วก็จบเพียงเท่านั้นนะครับ แต่การถวายบูชาของท่านนั้นได้ลงมาสู่ภาคปฏิบัตินะครับ และท่านก็บอกว่ายังเหลืออยู่แค่เพียงมงกุฎแห่งความชอบธรรมเท่านั้น ถ้าเราจำได้พระเป็นเจ้าตั้งแต่พันธสัญญาเดิมแล้ว ได้เรียกเราให้เป็นผู้ชอบธรรมนะครับเหมือนดังที่พระองค์ทรงนับความเชื่อของอับรามนะครับเป็นความชอบธรรมนะครับ ดังนั้นการที่เรารักษาความเชื่อไว้ก็จะต้องมีภาคปฏิบัตินะครับ ซึ่งพระองค์จะประทานให้ทุกคนที่มีความรักเฝ้ารอคอยการสำแดงของพระองค์นะครับทำให้เราเห็นว่า พระเยซูเจ้านั้นพระองค์ยังคงสำแดงพระองค์อยู่เสมอและก็พระองค์ก็จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทรงพิพากษาเราแต่อย่างไรก็ตามพระองค์นั้นมีเป้าหมายเสด็จมาในโลกนี้เพื่อนำความรอดพ้น มาสู่เราเพื่อเราทุกคนจะได้อยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์นะครับ แล้วก็ในจดหมายจริงๆคนที่ติดอยู่ในคุกแล้วก็ใกล้ตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเศร้านะครับแต่ในที่นี้กลับกลายเป็นเต็มไปด้วยความหวังความชื่นชมยินดีมันเหมือนจดหมายแห่งชัยชนะนะครับเพราะว่า ท่านรอคอยด้วยความหวังในการสำแดงของพระเจ้าและท่านก็ยังบอกว่าเพราะว่ามีองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เคียงข้าง และประทานกำลังให้กับท่านนะครับเพื่อการประกาศข่าวดีดังนั้นการที่เราทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งแล้วเขาอยู่ด้วย หนุนเสริมกำลังและผู้ที่หนุนกำลังนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้าเราก็ยิ่งมีความมั่นใจว่า เรานั้นจะไม่พ่ายแพ้ต่อสิ่งใดนะครับ แล้วก็ในการประกาศข่าวดีนั้นก็เพื่อ คนต่างชาตินะครับก็จะได้ฟังข่าวดีด้วยอันนี้ก็เชื่อมโยงกันตั้งแต่ในพันธสัญญาเดิมเช่นเดียวกันนะครับก็จะค่อยๆเผยแสดงว่า พระเป็นเจ้าทรงเลือกชาวยิวมาก็จริงแต่เพื่อนำพระพรไปสู่นานาชาตินะครับเพื่อนานาชาติก็จะได้รับพระพรนั้นด้วยนะครับ แต่ท่านนักบุญเปาโลก็ได้พูดว่าท่านได้ผ่านสิ่งต่างๆมามากมายนะครับพ้นจากการประทุษร้ายทั้งสิ้นและพระเจ้า ก็จะทรงนำท่านไปสู่พระอาณาจักรสวรรค์นะครับซึ่งความรอดพ้นนั้นก็คือพระอาณาจักรสวรรค์ซึ่งผมคิดว่าการที่ท่านรักษาความเชื่อนั้น ท่านก็ได้ รักษาพระอาณาจักรสวรรค์ตั้งแต่ในโลกนี้แล้วนะครับพี่น้อง การทำประกันที่มั่นคงที่สุดนะครับก็คือการทำประกันกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะว่าพระองค์ประกันความรอดพ้นให้กับเราตั้งแต่ในโลกนี้แล้วขอเพียงให้เรานั้นจะได้รักษาความเชื่อนะครับยิ่งเราผ่านบททดสอบความยากลำบากหรือแม้แต่ชีวิตที่เราจะต้องเสียสละหรือยอมตายต่อตัวเองมากเท่าไหร่พระอาณาจักรของพระเจ้านั้นยิ่งเป็นประกันให้กับเราตั้งแต่ในโลกนี้นะครับและพระองค์ก็จะ ทรงรักษาคำสัญญานั้นและผมชอบคำลงท้ายของท่านนักบุญเปาโลที่ว่าขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอด นิรันดรเทอญอาเมนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านพูดนะครับท่านไม่ได้โฟกัสที่ตัวของท่านเลย แต่ท่านได้มุ่งเป้าหมายนะครับไปที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้นได้พูดถึงกิจการดีที่พระผู้เป็นเจ้าได้กระทำทั้งสิ้นดังนั้นพี่น้องเวลาที่เราประกาศข่าวดีนะครับแม้ว่าเราจะแบ่งปันประสบการณ์ของเราเองนะครับ ว่าอย่างนู้นอย่างนี้แต่อย่าลืมว่าเบื้องหลังเรานั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ได้ทรงช่วยเหลือครับ
บทอ่านที่สามจากพระวรสารบุญมัทธิวบทที่สิบหกข้อสิบสามถึงสิบเก้าครับ ซึ่งหัวข้อของพระวาจาก็อยู่ในบทนี้ด้วยนะครับที่กล่าวว่า พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ก็ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะถามคำถามนี้แก่เปโตรนะครับ ก็ชื่อเสียงของพระองค์นั้นก็เป็น ทำให้คนรู้จักมากมายและคนก็จะมักจะกล่าวถึงพระองค์ว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครนะครับ เป็นคำถามที่คนก็จะถามถึงด้วยและพระเยซูก็เอาคำถามที่คนทั้งหลายมาถามเนี่ย ถามกลับไปที่อัครสาวกนะครับโดยเฉพาะไปที่เปโตรเพื่อดูซิว่าเอ๊ะเปโตรจะตอบได้ไหมเปโตรจะรู้ไหมทั้งที่เปโตรนี่อยู่กับพระเยซูมันจะมาตลอดเวลา ถ้าเปโตรตอบพลาดขึ้นมานี่ก็ ยังนึกไม่ออกว่าจะมีการสมโภชนบุญเปโตรในวันนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าพระศาสนจักรคาทอลิกนั้นจะเป็นอย่างไร แต่การที่เปโตรตอบ ได้อย่างถูกต้องต้องเรียกว่า ได้คะแนนเต็มนะฮะได้คะแนนเต็มเลยก็คือ พระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่าซีโมนบุตรของยอนท่านเป็นสุขเพราะไม่ใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้ แต่พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ ทรงเปิดเผย นะให้รางวัลด้วยนะให้รางวัลอีกบอกท่านเป็นศิลา และบนศิลานี้เราจะสร้างพระศาสนาจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ แล้วเราลองจินตนาการ เด็กนักเรียนนะครับอาจารย์ก็ต้องถามคำถามใช่ไหมครับว่า เนี่ยอยู่กับอาจารย์นะอยู่กับครูเนี่ยเนี่ยร่ำเรียน ได้มีประสบการณ์ได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติแล้วเนี่ยเรามีการทดสอบมีถามคำถามกันหน่อยนะถ้าถามผิดก็อาจจะต้องถามใหม่จนกว่าจะตอบถูกใช่ไหมครับ นะถึงจะให้ผ่าน หรือว่าถ้าผ่านแล้วก็ขยับชั้นได้นะเลื่อนชั้นได้ วันนี้เปโตรก็ ผ่านนะฮะพระเยซูบอกว่าเปโตรผ่านแล้วเปโตรเข้าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเปโตรผ่านแล้ว พระเยซูก็เลยนี่ครับมอบ พระศาสนจักร ให้กับเปโตร เป็นผู้ที่จะสานต่อพันธกิจของพระองค์ ก็ชีวิตคริสตชนเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าจริงๆแล้วเราจะต้องตอบคำถามตัวเราเองเนี่ย เกือบทุกครั้งเกือบทุกวินาทีเหมือนกันว่า เราคิดว่าพระเจ้าเป็นใครสำหรับเราเหมือนกัน เราจำเป็นจะต้องตอบให้ถูกนะครับถ้าเราตอบไม่ถูก เราจะเดินพลาดเป้า เราอาจจะมีวิธีการหลายอย่างนะครับที่เอ๊ะนี่เป็นการแสวงหาพระองค์แสวงหาพระเจ้า เรามีกิจศรัทธาต่างๆมากมาย มีวิถีปฏิบัติมากมาย แต่ก่อนอื่นเราจะต้องหาเป้าหมายให้มันถูกต้องให้เจอก่อนว่า จริงๆแล้วพระเจ้าเป็นใครพระคริสตเจ้าเป็นใคร ถ้าเราค้นพบเช่นเปโตรนะครับเชื่อว่า ในการดำเนินชีวิตของเรานั้น จะไม่พลาดเป้าหมายแน่นอน เราจะไปถึงเป้าหมายและที่สำคัญนะครับ พระเจ้าก็คงจะให้ รางวัลกับเราเหมือนที่ให้เปโตรนี่แหละ แต่รางวัลที่พระองค์ให้ไม่เหมือนรางวัลในโลกนี้ที่เป็นวัตถุ สิ่งของเงินทองนะ แต่รางวัลที่พระองค์มอบให้นั้นเป็นภารกิจที่จะต้องทำให้เกิดผล นั่นก็คือการปฏิบัติตามคำสอน ตามพระวาจาของพระองค์ คือการนำพระศาสนจักรคือการนำกลุ่มชน นำผู้คนในเขตที่พวกเราอยู่นี่แหละที่พี่น้องอยู่นี่แหละเป็นการประกาศข่าวดีนั่นเองนี่คือ ภาพของเปโตรนะครับที่จะต้องตอบคำถามด้วยประสบการณ์จริงๆนะฮะก็เชื่อว่า สักวันหนึ่งอาจจะมีเหตุการณ์ที่ ผมเองนะคุณพ่อบู คุณพ่อตอนนะก็จะต้องตอบกับตัวเองเหมือนกันว่า เอ๊ะสำหรับ ตัวเราแล้วเนี่ย พระเจ้าเนี่ยหรือพระคริสตเจ้าเนี่ยเป็นใครสำหรับเราแม้จะเป็นพระสงฆ์ เราก็ต้องตอบ และต้องตอบให้ให้ถูกต้องให้ให้ตรงด้วยมิฉะนั้นเราก็จะนำพาสัตบุรุษเนี่ยไปผิดทางผิดเป้าหมายได้ครับ ครับขออนุญาตสรุปพระวาจาประจำสัปดาห์นี้นะครับในหัวข้อพระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต วันนี้เราสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก แต่ว่าในความเป็นจริงครับพี่น้อง เราไม่ได้สมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลนะครับ พี่น้องอาจจะแปลกใจทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ทุกวันอาทิตย์เราสมโภชพระคริสตเจ้า เราสมโภช รหัสธรรมล้ำลึก การสิ้นพระชนม์การทรมานการกลับคืนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเหตุที่เราฉลองนักบุญเนื่องจากว่านักบุญองค์นี้นะครับ มีความเชื่อศรัทธา ในความเชื่อนี้ในองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงชีวิต จนกระทั่งเขายอมพลีชีวิต ยืนยันความเชื่อต่อพระคริสต์เจ้า เราถึงฉลองนักบุญ นักบุญนั้น จะบอกได้ว่าเหมือนกับเป็น ต้นแบบ มนุษย์ ที่ทำให้เราเห็นว่าเอ๊ะมนุษย์คนนี้ ก็มีความเชื่อศรัทธาอย่างมั่นคง นะแล้วก็ยกย่องคนนี้ว่าเนี่ยเขาปฏิบัติ ตามคำสอนตามแบบอย่างพระคริสต์เจ้าเราถึงฉลองแต่โดยแก่นแท้แล้วเนี่ยเราฉลองพระคริสต์เจ้าในนักบุญองค์นั้นนะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นภาพของพระคริสต์เจ้าแล้วก็ตอบได้ว่าพระคริสต์เจ้านั้นเป็นใครในชีวิตของเรา ซึ่งทั้งนักบุญเปโตรและนักบุญเปาโลนั้นก็ตอบได้ชัดเจน ว่า เป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตและที่สำคัญ นักบุญเปโตรยังบอกได้ชัดเจนเลยว่า ความเข้มแข็ง ความช่วยเหลือนั้น มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า มาจากพระเยซูคริสต์เจ้า นักบุญเปาโลก็เช่นเดียวกันก็บอกได้เลยว่า มีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงยืนอยู่เคียงข้างและประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า เพื่อการประกาศข่าวดีจะได้สำเร็จไปโดยทางข้าพเจ้า และคนต่างชาติจะได้ฟังข่าวดี แล้วก็ตบท้ายด้วยบอกว่าขอพระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดรเทอญ อาเมน จะเห็นได้ว่าก็จะมีแก่นแท้หรือมีไฮไลท์อยู่ว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองเพราะว่าท่านนักบุญทั้งสองนั้นค้นพบพระคริสตเจ้า ในความหมายชีวิตของตนแล้วแล้วก็นำไปดำเนินชีวิตนำไปปฏิบัติจนความดีความศรัทธานั้นมัน อิมแพค มันแรงมากมันกระแทกไปทั้งชีวิตของเขารวมทั้งผู้คนรอบข้าง และทำให้ความศรัทธาของเขานั้นแม้กระทั่งชีวิตนั้นเขาก็สละได้เพื่อความเชื่อศรัทธานี้เองแล้วก็เพื่อพี่น้องคนอื่นๆเขาถึงยอมทนทุกข์ยอมลำบาก เพราะพระเจ้าอยู่เคียงข้างและช่วยเหลือเขาไม่ใช่เพราะแค่ตัวเขาเท่านั้นนี่คือความสำคัญก็คือพระเป็นเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเขานะครับ ก็ขอให้วันนี้ที่เราสมโภชนบุญเปโตรและเปาโลอัครสาวก ได้ทำให้เราคิดถึงชีวิตของเราที่เราก็เป็น ศิษย์ของพระองค์ด้วยเราจะได้มีความเชื่อมั่นในพระองค์ตามแบบอย่างที่มนุษย์ สองท่านนี้ได้ปฏิบัติจนสำเร็จแล้ว เป็นเครื่องหมายว่าเราเองเป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็ทำได้ และเราก็ตั้งใจแล้วก็ปฏิบัติไปพร้อมกันก็เชื่อว่าสักวันหนึ่ง เราก็จะอยู่ร่วมกับบรรดานักบุญทั้งหลายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ
สำหรับบทเพลงที่เราจะรับฟังต่อไปนี้มีชื่อว่า ฉลองนบุญเปโตรและเปาโล ท่านทั้งสองเป็นเสาหลักของพระศาสนาจักร ท่านเป็นตัวแทนของผู้อภิบาลและผู้แพร่ธรรมและท่านก็ได้อุทิศชีวิตเพื่อองค์พระคริสตเจ้า ขอขอบคุณคุณครูลักษณ์นะครับที่ได้มาช่วยขับร้องบทเพลงส่งเสริมความเชื่อความศรัทธาในทุกสัปดาห์แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูหนุ่มนะครับที่ได้มาควบคุมการผลิตในทุกครั้งขอเชิญรับฟังบทเพลงได้แล้วครับ เปลี่ยนชีวิตจากชาวประมง มุ่งหน้าเดินตรงตามทางพระคริสตเจ้า นามเปโตรคือศิลามั่นคงของเรา ที่องค์พระเป็นเจ้าสร้างรากฐานพระศาสนาจักร เสียงร้องไห้ยังคงขืนใจสำนึกความผิดยิ่งใหญ่ที่ได้ปฏิเสธพระองค์ จึงพีกายใจ รับใช้ด้วยความอดทน นำเราคริสตชนมุ่งสู่ราชัยสวรรค์ วันนี้บรรดาเทวาในสวงสวรรค์พร้อมชาวโลกทั่วกันฉลองเปรมปรี ท่านนักบุญเปโตรผู้น้ำใจดี ได้โปรดบ่งชี้แนวทางให้เราก้าวไป
ทรงเลือกไว้ ท่านเปาโลพบพระเจ้าและได้กลับใจ เลือกเดินตามทางใหม่แพร่พระนามพระคริสตเจ้า ท่านเดินทางไปหลายถิ่นแคว้นถึงแม้ลำบากยากแค้นแดนกันดารท่านสู้อดทน รวบรวมพี่น้องตั้งเป็นกลุ่มคริสตชน เมื่อมีความสับสนท่านสอนโดยทางจดหมาย
วันนี้บรรดาเทวาในสวงสวรรค์พร้อมชาวโลกทั่วกันฉลองเป็นปี นักบุญเปโตรเปาโลธรรมทูตที่ดี ผู้ได้ยอมพลีชีวิตเพื่อพระคริสตเจ้า สำหรับหัวข้อพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ พระองค์ตรัสกับเขาว่าท่านล่ะคิดว่าเราเป็นใคร ซีโมนเปโตรทูลตอบว่าพระองค์คือพระคริสตเจ้าพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต สำหรับช่องทางการติดตามรายการ Sinapis เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาพี่น้องสามารถเข้าไปใน Facebook หรือ YouTube พิมพ์คำว่าสังฆมณฑลราชบุรีอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับและติดตามชมรายการได้ในทุกคืนวันเสาร์เวลาสองทุ่มตรง สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอพระเจ้าอวยพรและขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น